สวัสดีครับผม อยู่เราช่องพายทองเพชรนะครับ
ครับผม
วันนี้มาดูคุณการเกษตรทำอะไรไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ว่าทำอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน
นี่ดูไอ้
ดูอะไร
เพี้ยอ่อนนะครับ เพี้ยอ่อนมันเริ่มลงแล้วนะครับ
โอ้เสกวันนี้เดี๋ยวเสก ไปไหนอยู่
ปิดอันนี้ก่อนนะครับปิดกลัว
ดูครับเสกครับไปไหนไม่รู้
เพี้ยเข้ามาเอ้า กัน เขาเห็นจังสี่เพี้ยมันลงได้อยู่บ่มันมาได้อยู่บ่
เพี้ยมันมากับมดฮะมดเป็นพาหะ
บ่
ครับ
กำลังหูเลยนี่
มดเป็นพาหะนะครับเพราะว่า เพี้ย
บ่
กับมดนี่มัน อยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกันนะฮะ
โอ้
เพี้ยมันจะดูดน้ำเลี้ยงพืชนะทีนี้มันก็จะให้น้ำหวานกับมด นะครับ ทีนี้มดก็กินน้ำหวานกับจากเพี้ยนะครับ มันก็แบกกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ
อันนี้เป็นความรู้นะครับผมเพิ่งรู้นะครับว่า เพี้ยมันเกิดจากมด
เกิดจากมดนะครับ
ผมนึกว่าเกิดจากแมลงนะครับ
ถ้าเกิดว่าจัดการดีถ้าเกิดว่าในแปลงไม่มีมดก็จะไม่มีเพี้ยนะครับ
โอ้สันติ
อะไร
คุณครูดึงเลยครับคุณครู
ดึงมาเลยครับผม
ไม่มันล็อกอยู่
ผมล็อกบ่โอ้ผมเป็นคนล็อกนี่แหละครับ งานเข้าแล้วโอ้ขอโทษนะครับผมเป็นคนล็อกเองครับ เชิญครับ มาดูความสวยงามครับธรรมชาตินะครับ
เกษตรการเป็นคนปลูกได้สวยมาก
ครับสวยมากเขาเรียนมานะครับโอ้ความรู้เขาดีเกษตรการ
โอ้แต่ที่อยู่บ้านพายทองเพชรนะครับใบหายอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ ใบก็หายนะครับ
ไปดูมดก่อนนะครับ คุณผมพันยอดนะครับพันยอดได้เลยครับถ้าเกิดว่า
พันยอดยังไงครับ
คุณผมพันไปนะครับ
โอ้นี่ไงนี่ไงใช่ไหม
ได้ครับผม
ต้องพันอย่างนี้ใช่ไหม
ถอดรองเท้านั่นมั้ง
นี่ครับการพันเมลอนนะครับ
เครื่องพันยอดนะครับ
นี่ครับ ผมเพิ่งเรียนรู้นะครับนี่
มาบ่อยครับ
ไม่ได้จบการเกษตรมานะครับแต่ว่าก็อย่างว่านะครับผมคนเราก็ต้องแสวงหาความรู้นะครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติมาก
พันไปพันมาขาดก็เข้าอีก
การต้นนี้ไอ้นี่บ่พันบ่พูนี่
ก็ต้องพันครับแขนงครับเป็นแขนงเดี๋ยวล่อออกดอกล่อผสมเกสรครับ
การเป็นคนผสมเหรอ
ใช่ ผสมภูมิประมาณ2 โมง 2 โมงถึง 11 โมงช่วงที่เหมาะสม
วันนี้ใครจะเลี้ยง
เอามันไม่ต้องแบบ
เนื้อย่างแล้ว
ทำยังไงอะ
ก็เอาเกสรตัวผู้กับ
เอา ไอ้นี่ใช่ปะ
ใช่ใช่
ผู้กัน
คู่กันก็ได้แล้วก็เด็ดดอกก็ได้เอามาจิ้มก็ได้ใช่
นึกว่าผู้กันแบบเอามา
คู่กันก็ได้แล้วแต่คนถนัด
อู้อันนี้อะไรนี่ปุ๋ยบนนี่
แต่ผู้กันเหมือนมันจะติดกว่าไหม
คู่กันแบบมัน มีค่าเท่ากัน แต่ว่าคู่กันมันจะแบบว่ามัน จะนุ่มกว่า
เกษตรการนี่เป็นคนมีความรู้มากนะครับทำจริงทำจริง
ความจริงต้องกระทิงแดงนะครับผม
โอ้โห เราจะจับปลานะครับดูกับปลาควันแล้วครับ <laughs> น้ำท่วม
โอ้น้ำท่วมนะครับดู
เราปลูกได้กี่วันแล้วเกษตรการเนี่ย
จบ ประมาณเดือนกว่า
ถึงเดือนไหม ถึงเดือนไหม ยังไม่ถึงเดือนมั้ง
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ได้แจ้งใบเกิดนะครับนี่
ถึงเดือนแล้ว
ยังครับยังไม่ได้ไปอำเภอเลยครับ
แจ้ง
เพราะว่ายังติดธุระอยู่นะครับ
แจ้งใบเกิดเมลอน
เพราะว่าตอนเช้ามาผสมดอกกับ หนุ่มตึกแล้วครับโอ้
หนุ่มสตึกของเรา
หนุ่มสตึกนะครับอย่า
ตึกนะครับ
ตอนนี้หนุ่มสตึกกำลังกลับบ้าน
ลืมนะครับคุณตำหมึก
คุณพ่อหมึกนะครับ
แล้วครับผม
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา
นะครับทำ
แขวนอีก แตงโมพันธุ์สีเหลือง
พันสีเหลืองนะครับ
สีเขียวไหมวะ
นะ
สีเขียว
พันธุ์สีเหลืองนะครับพันธุ์สีแดงตายหมดแล้วนะครับ
ฮะ ไม่ได้ตาย
พันธุ์สีแดงปลูกญี่ปุ่นดิ
คุณโซ่ครับเป็นไงคุณโซ่ ครับคุณโซ่ แกก็อยากปลูกเมลอนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นดูธรรมชาติ
ได้ปลูกแน่นอนครับในอนาคตครับ
ทำไมฮะ ครับผมงานนี้ครับครูโซ่มาเจิมให้นะครับ
มาเจิมมาเจิม
ลูกคงจะสวยน่าดูนะครับ
สวยสวยมากครับ
ลูกคงจะสวยมากนะครับ
เอ้า ได้ทิ้งนะนี่
เนาะ
อันนี้เขาพันของเขาเอง
เราก็ต้องจับพัน
ต้องพันช่วยเขาไม่ใช่บอก
ช่วยก็ได้
ช่วยเขานะครับ
เราต้องพันอย่างมีศิลปะด้วยนะคะ
ใช่
นี
เพราะว่าให้ครูศิลปะพันก็เลยพันแบบมีศิลปะ
่
โห
คำคมมากครับ
ลำด้วยครับ
คำคมมากนะครับ
อัดช้อยนะครับผม
คำคมมาก เมลอนคงจะโตน่าดูนะครับมีโซ่มาให้กำลังใจ
พอไปเหยียบพักเข้าไปหมู่สัวด้วยล่ะ
เหยียบอะไรไม่ได้เหยียบเลย
นั่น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 ตายตายฮักฮัก
ทักอะไร
แล้วหลังนั่นน่ะ
ไอ้ถู
อี
ตายจริงว่ะ
เป็นอันนี้นะครับเป็นเรียกว่ามะเขือเทศนะครับ
เอาพนมมือ มะเขือเทศ
อ๋อ งงเลยครับ
เอามือมาเขือเทศ
โอ้มีมุกด้วยครับผมว่าสงสัยจะไปตั้งคณะแล้วครับ ตั้งคณะเลยครับพนมมือครับเขาว่ามะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศนะครับพนมมือครับ
โอ้โหได้บุญเยอะเรานะครับผม
ได้บุญเยอะนะเราเนี่ย ปลูกผักไปฟังมะเขือเทศไป
นี่คือ
ผมมาแต่เช้านะครับมาฟังมะเขือเทศนะครับ
ชีวิต นี่ พี่การมันเป็นวิธีคลายเครียดดีๆเนาะ การปลูกผักน้ำมันเขาเห็นงานเครียดๆนั่นสิเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับผมมันมีการคลายเครียดนะครับผมจริงๆ
พรุ่ง
เพราะ
ไม่ใช่เครียดกว่าเดิม
ไม่ใช่ไม่เคย
นี้พ่อไหวตื่นมาแต่เช้านะครับ
ทำไมครับ
มาฟังมะเขือเทศครับ
โอ้โห ครับผมยังเอ้าพนมมือทำไม เขาว่ามะเขือเทศนะครับ
เกษตรการอันนี้เขามันพันกันด้วยดิดูดิเขาอยากมาอยู่เส้นเนี้ย
ดึงออกเลยก็ได้ดึ
ไหน
มาซอยมาซอย
งมันขาดเลย
เดี๋ยวถอดตอนไหน
ให้มันอยู่ต้น
ปลูกยัง
ไม่ใช่บักอือนะครับผมเมลอนนะครับ เมลอนเมลอนยี่บักอือเขาอะ
คือดูดิไหม
ล็อกไงอ่ะ
ต้องล็อกก็ได้ครับ เพราะว่าเพลี้ย ไม่ได้เกิดจาก
ยากว่า
แมลงนะครับเกิดจากมด เพิ่งรู้นะครับ
มันก็จะมีเพียวไฟนะมี
ไม่หล่อนมือได้
บาร์นะ
ไม่รอดครับมะเขือเทศ แล้วก็แตงโม
เอ๊ะอันข้างล่างไม่หล่อน
ไหน
อันนี้ไหม
มะเขือเทศอู้
นี่ดิ
เมลอน
ยังไม่ไหวอีก
ยังไม่ว่าอีก
ยังไม่ไหวอีกนะครับ
เอ้า
เพิ่งเห็น ตัวไม่หล่อน
มะเขือเทศ
มันเป็นต้นไหนหรือเปล่าวะไม่ต้น
อยู่เป็นต้นไม้ได้ยังไง
เข้ามาเลยครับ โอ้ใครมาเลยครับ
มาช่วยเหรอ
เมลอนของการเกษตร
มีคนมาเจิมเยอะแล้วครับผม
มีคนมาเจอมาอีกแล้วครับโอ้โห น้องเหนือก็มานะครับ
เหนือไหว้ก่อนนะ มะเขือเทศ
ใครอีกครับนี่
ฮะ
มะเขือเทศ
เสียงใช่ป่ะ กี่บอกไหนเออกี่รู้ เสียงก็เปลี่ยนว่ะ
เทศแบบพระเทศนะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ยิงมาก่อนยิง
พอดูเหยียบดูครับเหยียบแล้วครับ
ไม่เหยียบนะเหยียบนะครับผม
เหยียบดินนะครับผม
เดี๋ยวพื้นนะครับพื้นก็มีปุ๋ยนี่ครับผม ปุ๋ย ยังก็มุ่นยังก็นี่
มีเพียไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
เต็มเลยฮะ
เต็มเลยบ่
มีแต่ความสวยงามเท่านั้นนะครับผม ได้บรรยากาศมากเลยครับ
โอ้บรรยากาศด้านเย็น
ครับผม
ดูครับผม
มันเหมือน มิวสิกอะไรสักอย่าง
ไอ้มีเวลาลงบ่เพื่อน
ฮะ
มีเวลาลงบ่
ผมไม่รับ
มันอยู่
พิษ
คุณไอ้นี้หรือยัง ไหว้พระหรือยังไหว้หรือยัง
ว่าบ่
ในเนี้ยมี
มี
มะเขือเทศ
ครับมีมุกด้วยครับงงไอทิศเรางงแล้วครับไอทิศเรางงแล้วครับ
มะเขือเทศ
ทิศเสือนะ
มะเขือเทศอยู่
ไอทิศเรางงแล้วครับ
เลมอนแล้วเมลอน
เสือ
นั่นก็เลมอน
เป็นเลมอน
เสือ เสือมะนาว
เอาไปได้ปิดเฮ้ยเฮ้ยล็อกเอา มันต้องล็อกกันหมด
บ่ได้ล็อก
ฝากเลี้ยงอาหารเช้าพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ไม่มี
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
ส่วนเลมอนนะครับส่วนเลมอน
มีเสือเลมอน
งดงามมาก งดงามน่าชม
ชมมา
เย็นยม
ดูนะ
แล้วเข้ามาสบายใจดีเนาะ
มันเย็นๆด้วยค่ะมันมีความรู้สึกเย็น
ใช่แล้ว ผมว่ามันสบายใจดีด้วย รู้สึกว่าเข้ามามันเหมือนมันโล่งอะ
ๆรู้สึกว่าเพลิน
มันเหมือนสดชื่นแล้วก็โล่งด้วยสบายใจ
ๆต้องเป็นคนแบบเย็นมากนะปลูกต้นไม้
สุดยอดเลยครับนี่ครับผมสุดยอดเลยเป็นคนควบคุมอารมณ์ดีมากเลยการเกษตร
น้ำแข็งยังไม่ละลายนะครับผมมือ
ก็หา ใครอย่างการเกษตรไม่มีเลย
เข้ามา
ฮะ
น้ำแข็งยังไม่ละลายครับเย็นขนาดไหนครับผม
เข้ามารู้สึกว่าซึ้งในรถพระธรรมนะครับ
<laughs> มันเกษตรอีกแล้ว
จะได้กู้เขาบ่
ตัวเนื้อ
เอ้าการโอ้ยการหดน้ำหรือเปล่าเนี่ย
คนละครับ
หดแล้วบ่หดตามร่องแล้วบ่
นะครับ
คือบ่หดใส่นี่
โอ้ใส่นี่เดี๋ยวมันชื้นแห้งที่นี่มันเป็นเชื้อราเป็นไวรัสครับ
บ่
ที่นี่มัน ปวดหลายบ่ได้
เจ้
ดอกมันจะบ่ติด
เอ้าต้องหูเลยดิ
แปลงร่างก่อน
ดอกมันจะไม่ติดนะครับ
อันนี้
เราควบคุม
เด็กที่เท้า
โอ
ระหว่างสัดส่วน้
เพิ่งรู้นะครับผม
ไนโตรเจนกับคาร์บอนนะ
นี่ก็เพิ่งได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ จากคุณการเกษตร
เจ็บไหม
ร้อยล้าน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  เป็นความรู้นะครับ
เราจะถ่ายมาครับ
แล้วเราก็จะไปไลฟ์ ตั้งชื่อน้องหมาเรานะครับผม
อืม
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องพายทองเพชรนะครับก็อย่าลืมนะครับ โรงเมลอนการเกษตรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ
Good night see you again tomorrow.
Good night.